ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม DreamZaTh อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กัน ข้างนอกหน้าเดสก์ท็อปกันอีกแล้วครับ อยู่ในช่วงกับรีวิวสินค้าอีกแล้วนะครับผมช่วงนี้จะ รีวิวสินค้าบ่อยมากเลย จะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับรีวิวสินค้าไปนะครับ ก็ในตอนนี้ข้างหน้าอาจจะรกไปนิดนึงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกับโทรศัพท์ของยี่ห้อรุ่นหนึ่งนะครับผม อันนี้ผมสั่งมาจาก ดิสช็อปนะครับผมเป็นการผ่อนสินค้านั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวขอแกะสินค้าสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีครับผมครับแกะสินค้าเรียบร้อยแล้ว เป็นตัวนี้ห่อมาดีนะค่อนข้างห่อมาดีอยู่ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมสั่งรุ่นอะไรมา เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมูลของโทรศัพท์เครื่องนี้ไว้ให้นะครับผม โอเค นะครับ พอขึ้นไว้ให้แล้ว แล้วก็จะใส่ลิงก์สำหรับของสินค้าตัวนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ เห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นอะไรนะ เป็นในเครือเดียวกันของมี่ปะหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น CPU Snapdragon อะไรไม่รู้ เดี๋ยวขึ้นข้อมูลไว้ให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เท่าไหร่วะรอมเท่าไหร่ ผมก็ลืม ตื่นเต้นจัดครับผม ก็เดี๋ยวขอแกะอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเคครับ แกะเรียบร้อย X3 นะครับผม ถามว่าเขาจ่ายไหม เขาไม่ได้จ่ายนะครับ ผมจ่ายเองนะครับ ตรงนี้แพ็กเกจก็กล่องโทรศัพท์ทั่วไป โอเค Poco ปะ Poco อ่านไม่ถูก ขออภัยด้วยครับที่อ่าน อันนี้เขาก็น่าจะแถมสายชาร์จอะไรมาให้นะ สายชาร์จน่าจะเป็นตรงนี้ เดี๋ยวผมขอตัวไปกระตุ้นแบตโทรศัพท์ก่อนแล้วกันนะ ขอไปชาร์จแบตให้มันอันนั้นก่อน เฮ้ย เขาให้เคสยางด้วยครับ จะได้กันกระแทก อ๋อ เขาให้เคสยางมา เจ๋งเจ๋ง ให้สายชาร์จไหมเนี่ย นี่ครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของเครื่องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปชาร์จแบตโทรศัพท์มันก่อนนะครับ ให้แบตมันเสถียรนะครับผม มาเจอกันอีกที เย่ โอเคครับ เราก็กลับมากันต่อเลยครับ เมื่อกี้ชาร์จไปเมื่อตอน4โมงนิดๆนะ ยังไม่4โมงครึ่งอ่ะ แบตเขาให้มา 62% แต่เขาให้มา 62% แล้วผมชาร์จไปมาดูตอน 5 โมง 5 โมงนิดๆเหมือนกัน แบตเต็มชาร์จไวมากเลย ก็เดี๋ยวจะใส่ซิมแล้วก็เปิดเครื่องนะครับ จะไปให้ดูระบบข้างในของตัวเครื่อง อันนี้เป็นการรีวิวแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวขอใส่ซิมแป๊บหนึ่งนะครับผมไม่ต้องสอนใส่ซิมหรอกมั้ง น่าจะใส่กันเป็นอยู่แล้ว เขาจะให้ที่จิ้มมาแล้วที่จิ้มอยู่ตรงนี้นะ ก็จิ้มใส่ซิมเลย เดี๋ยวขอใส่ซิมแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับ แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับผม อันนี้ใส่ได้2ซิมนะ2ซิมกับอีก1เมม ถ้าใครใส่2ซิม ก็ต้องเอาเมมออก ใครใส่ซิมเดียวก็ซิมเดียวก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเครื่อง ก็เดี๋ยวขอใส่ตั้งค่าอะไรให้มันแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกที่ มากันต่อเลย ต้องเรียนรู้กันสักพักเลย กล้องตัวนี้อาจจะไม่ชัดมากนะเพราะว่าส่วนตัวใช้ vivo มาแล้วอยู่ๆมาอันนี้เลย แต่เดี๋ยวผมจะรีวิวพวกความเร็วอะไรของเกมไว้ให้แหละ ในส่วนตรงนี้จะไม่ได้รีวิวกล้องให้ดูนะครับ แต่เดี๋ยวจะไปรีวิวเกมให้ดูด้วย มีแน่ๆครับเกมที่ผมจะ เอามาเล่น เดี๋ยวขอตัวไปโหลดเกมแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ก็มาต่อกันเลย แสงไฟอาจจะสะท้อนนิดนึงนะครับผม โอเค ตอนนี้สเปคนี่ใช้ได้นะ ตัวนี้จะเป็น Snapdragon ตัว 732G นะครับ เป็น Octa Core อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกลองเกมอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยไปลองในคลิปหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อน ก็ดีไซน์รูปทรง ใช้ได้เลยอะผมต้องแกะสติกเกอร์ข้างหลังออกไปวะ โอเคครับ เราก็เข้ามาอยู่กันที่หน้าจอโทรศัพท์ข้างในเครื่องกันแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะไปทดสอบความลื่นของเกมให้ดูนะ ลองกับเกม Genshin นะครับผม ยังไม่ได้ปรับภาพเลย นี่คือยังไม่เคยลองเล่นในโทรศัพท์เลยนะ ก็ได้อยู่นะ ก็จะมีกระตุกบ้างก็ต้องเข้าใจหน่อยว่าเกมนี้ สเปคค่อนข้างแบบ อันนี้ปรับสูงให้ดูเลยนะ เอา60ไปเลย สูงไปเลยได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเปิดโชว์ ตู้โนเอลยังเปิดไม่หมดเลย ไม่มี แต่ไปแลกมา สักลูก มา เกลือไปทีดิ เปิดเล่นๆนะ ไม่กะว่าได้อยู่แล้ว ในโทรศัพท์สเปคก็ระดับนี้ เดี๋ยวต่อไปเราไป test เกม PUBG ให้ดูกันก่อนนะครับผม ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ใน PUBG เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลองแบบ ฝึกซ้อมอะ ตอนที่ผมเริ่มใช้เครื่องนี้ใหม่ๆแบบเวียนหัวเลยนะ ตอนแรกก็ไม่เป็นหรอก เพราะว่าแต่ก่อนใช้แต่จอที่แบบมันรู้สึกว่ามันไม่ลื่นเร็วขนาดเนี้ย พอใช้แล้วมันแบบ มันเร็วอะครับเราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม PUBG นี่ถือว่าลื่นเลย ของไม่เยอะ โอ้โห ไม่ใส่ด้วย PUBG ผมเล่นเฉยๆนะ ผมเล่นแบบไม่ได้นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวส่วนลิงก์อะไรเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ในใต้คลิปนะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม ขอบคุณที่สำหรับดูคลิปนี้จนจบนะครับ เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย